Bitcoin Flash Crash เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำอนาคต Bitcoin จะเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในวงการคริปโตตอนนี้เลยนะ นั่นก็คือ Bitcoin Flash Crash นะครับ หรือปรากฏการณ์ที่ราคาของตัว Bitcoin ลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนะที่เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ หลายคนตื่นขึ้นมาดูหรือว่าดูพอร์ตโฟลิโอเช้านี้นั่นเนี่ยอาจเห็นแล้วตกใจนะ เพราะราคา Bitcoin นั้นเนี่ยก็ร่วงลงอย่างรวดเร็วนะครับจากระดับประมาณสัก 63,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC เมื่อคืนนี้ จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยลงมาแตะที่ระดับประมาณสัก 59,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ บางช่วงนั้นเนี่ยลงไปแตะถึงระดับประมาณสัก 58,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำอนาคต Bitcoin จะเป็นยังไงนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ แนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนใดๆนะ เป็นเพียงการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เพื่อให้เพื่อนๆจะได้เข้าใจภาพรวมของตลาดมากขึ้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันที่ต้นตอของเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะครับ สื่อต่างประเทศนั้นเนี่ยก็รายงานตรงกันนะว่าสาเหตุนะครับที่ราคาของตัว Bitcoin ร่วงลงอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยก็คือ long liquidation นะครับ หรือการบังคับขาย ของนักลงทุนที่เปิด long position ไว้จำนวนมากนะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะเมื่อราคาของตัว Bitcoin ร่วงลงอย่างรวดเร็วนะ stop loss ของนักลงทุนเหล่านี้จะถูก trigger นะครับส่งผลให้เกิดแรงขายจำนวนมากในตลาด และดึงราคา Bitcoin ลงไปอีก เป็นเหมือน domino effect นะครับที่ล้มลงต่อๆกันอย่างรวดเร็วนะ จากข้อมูลของทาง CoinGlass นะพบว่ามี long liquidation ในตลาดฟิวเจอร์มากกว่า 92-93 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และ Bitcoin Liquidation อีกกว่า 85 ล้านดอลลาร์ นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ และสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของการเทขายในครั้งนี้ แต่คำถามที่สำคัญคือใครเป็นคนเริ่มต้นการเทขายในครั้งนี้นะครับ หลายคนพยายามหาคำตอบนะและโยนความผิดให้กับหลายๆปัจจัยนะ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum นะที่ราคาค่อนข้างอ่อนแอมาตลอดปีนะ มีนักวิเคราะห์บางท่านนะชี้ว่าการเทขาย Ethereum จำนวนมากนั้นเนี่ยอาจเป็นตัวจุดชนวนนะให้เกิด long liquidation ใน Bitcoin ตามมาด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตนะว่าอาจจะเป็นฝีมือของสถาบันการเงินที่ต้องการกดราคา Bitcoin เพื่อสะสมเพิ่มนะครับ หรืออาจเป็นฝีมือของวาฬหรือกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ที่ต้องการการทำกำไรจากความผันผวนของตลาดนะครับ แต่จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะว่าใครเป็นคนเริ่มเทขายในครั้งนี้ อาจจะเป็นการรวมกันของหลายๆปัจจัย หรืออาจจะเป็นเพียงความผันผวนของตลาดตามปกตินะครับ อย่างไรก็ตามนะสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือแม้ราคา Bitcoin จะร่วงลงมาอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ long term holder นะหรือผู้ถือ Bitcoin ในระยะยาวนั้นเนี่ยยังคง DCA นะหรือว่าทยอยซื้อ Bitcoin กันอย่างต่อเนื่องนะครับ จะเห็นได้จากข้อมูล on chain ที่แสดงให้เห็นว่า long term holder net position เพิ่มขึ้นนะครับถึงประมาณ 262,000 Bitcoin นะในช่วง 30 วันที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ Miner ผู้ขุด Bitcoin ยังคงขุด Bitcoin อย่างต่อเนื่อง Hash rate ของ Bitcoin ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและแตะระดับ all time high ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยังแสดงให้เห็นนะว่า Fundamental หรือพื้นฐานของ Bitcoin ยังคงแข็งแกร่งนะและนักลงทุนระยะยาวรวมถึง Miner ยังคงเชื่อมั่นนะครับใน Bitcoin ดังนั้นเหตุการณ์ Bitcoin Flash Crash ในครั้งนี้จึงน่าจะเป็นเพียงความผันผวนในระยะสั้นของตลาดนะครับ ส่วนข้อมูล On-chain ต่างๆนั้นเนี่ยก็ยังชี้ให้เห็นนะว่า Bitcoin ยังคงกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะและมีโอกาสที่จะไปต่อได้ในระยะยาวนะ ตัวอย่างเช่น Bitcoin balance นะจำนวน Bitcoin บน Exchange ต่างๆ ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะและแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นั่นหมายความว่ามีคนกำลังซื้อ Bitcoin และนำออกจาก Exchange ไปเก็บไว้ใน Cold Wallet ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราดูจากกราฟนี้ประกอบแล้วเนี่ยเราจะ อยู่ในช่วงนี้นะก็คือช่วงที่เป็น low volatility นะครับของ Bitcoin นะซึ่งเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin จะเคลื่อนไหว sideway นะครับและสะสมพลังงานก่อนที่จะ breakout ขึ้นไปในอนาคตนะครับ ถ้าทำซ้ำนะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตในช่วง cycle ต่างๆที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่กำลังกังวลเกี่ยวกับ Bitcoin Flash Crash นะผมอยากให้มองภาพในระยะยาวและอย่าลืมนะว่า Bitcoin ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับและทุกครั้ง Bitcoin ก็สามารถกลับมาแข็งแกร่งได้เสมอด้วยนะ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะครับก็ยังอยู่ที่ระดับ Fear อยู่นะย่อตัวต่ำลงมาจากเมื่อวานนะที่ระดับ Nature นะครับ ส่วน Bitcoin Info เนี่ยเมื่อ วานนะ ก็มี Outflow นะครับออกจากทาง ARK Invest นะครับประมาณสัก 102 BTC นะแล้วก็มีออกจาก ทางด้านของ BITB ด้วยนะทาง Bitwise นะประมาณสัก 6.8 BTC ส่วน BlackRock Fidelity นั้นเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่นะครับยังไม่ได้เข้าและออกนะ ส่วน Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ยังอยู่ ที่ระดับประมาณสัก 59,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC อยู่นะครับในระยะสั้นนั้นเนี่ยก็ยัง ไม่ย่อต่ำกว่าเส้น trend line สีขาวนะที่เฉียงขึ้นไปตรงนี้อยู่นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่อง Bitcoin นั้นเนี่ยก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยนะครับและขอบคุณอย่างมากสำหรับเพื่อนๆที่ส่ง Super Thanks มาให้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ